การใช้ไฟล์เดิมได้เข้าที่ list นะคะ แต่วันนี้เราจะ skip นะคะ ค่ะ หลังจากเรา skip เรียบร้อยมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ F1 นะคะ เพื่อสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตการใช้โปรแกรม Lay Out นะคะสำหรับกล้องที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นกล้อง Total Station Gowin TKS 202 นะคะ จะเป็นกล้องมือสองของทางร้านเรานะคะ จะเป็นยังไงเข้าไปดูกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาสาธิตการใช้โปรแกรม Lay Out นะคะสำหรับกล้องที่เราใช้วันนี้นะคะ เป็นกล้อง Total Station Gowin รุ่น TKS 202 นะคะ จะเป็นกล้องมือสองของทางร้านเรานะคะ ค่ะ เราจะเริ่มจากการเปิดตัวกล้องก่อนเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนเปิดตัวกล้องนะคะ เราก็จะทำการตั้งค่าในส่วนลูกน้ำฟองกลมฟองยาวให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากเปิดตัวกล้องเรียบร้อยค่ะ เราจะเข้าไปที่เมนูนะคะ แล้วก็เลือก F2 นะคะที่ Lay Out ค่ะ ค่ะพอเข้ามาหน้านี้นะคะ เราจะสังเกตอยู่ที่ FN นะคะ จะเป็นการเลือกไฟล์นะคะ เราสามารถ Input ทำการเปลี่ยนชื่อไฟล์นะคะ หรือว่าจะทำการใช้ไฟล์เดิมได้เข้าที่ list นะคะ แต่วันนี้เราจะ skip นะคะ ค่ะ หลังจากเรา skip เรียบร้อยมาแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปที่ F1 นะคะ เพื่อใส่ค่าพิกัดนะคะที่ OCC ค่ะ ในส่วนของตัว PT นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวจุดนะคะ ที่มันจะเป็นชื่อจุดนะคะ แต่วันนี้เราจะเข้าไปที่ F3 นะคะ NEZ ค่ะ ค่ะ เราจะกำหนดค่านะคะ ค่าพิกัดนะคะ N นะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ที่ 100 ค่ะ ส่วน E นะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ที่ 100.6 นะคะ ค่ะ Enter ได้เลยค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ NHT นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวความสูงของตัวกล้องนะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ที่ 1.5 ค่ะ แล้วก็ Enter ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาที่ F2 ค่ะ เพื่อทำการ take back sight กันนะคะ ค่ะ หลังจากเราเข้ามาทำเรากด F2 เพื่อทำการเข้ามาที่จุดพิกัด back sight ของเรานะคะ เราจะเลือกไปที่ F3 นะคะ NEZ แล้วก็ Azimuth นะคะ ค่ะ ส่วน N นะคะ เราจะ input เข้าไปนะคะกำหนดค่า N นะคะ อยู่ที่ 103 ค่ะ ส่วน E นะคะ อยู่ที่ 100 นะคะ Enter ได้เลยค่ะ แล้วก็ทำการ take back sight นะคะ โดยการเล็งในส่วนของตัวหน้าเป้านะคะ ไปที่เป้าปริซึมของเรานะคะ แล้วก็กด yes ค่ะ ต่อมานะคะ เราเข้าไปที่ F3 นะคะ Lay Out นะคะ แล้วก็เลือกไปที่ NEZ ค่ะ กำหนดค่า N นะคะ อยู่ที่ 103.6 ค่ะ E นะคะกำหนดอยู่ที่ 101.2 นะคะ ก็ Enter ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะตัว RHT นะคะจะเป็นความสูงของตัวเป้าปริซึมนะคะ เราจะกำหนดให้อยู่ที่ 1.4 นะคะ แล้วก็ Enter ได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะทำการเล็งตัวกล้องนะคะ ไปที่เป้าปริซึมนะคะ แล้วก็ทำการ กด angle นะคะ แล้วก็เราจะทำการหมุนให้ตัวค่า DHR ตรงนี้นะคะ เท่ากับ 0 นะคะ ค่ะ หลังจากเราเล็งตัวกล้องนะคะ หรือว่าหมุนตัวกล้องนะคะ ได้เท่ากับ 0 นะคะ หรือว่าใกล้เคียง 0 มากที่สุดนะคะ ค่ะ เราจะทำการกด disc นะคะ แล้วเล็งไปที่เป้าปริซึมนะคะ ค่ะ เราจะสังเกตที่ค่า DHD นะคะ ถ้าค่า DHE นะคะ เท่ากับ 0 นะคะ เราสามารถทำการปักหมุดหรือว่า ทำการปักเสาเข็มตรงนั้นได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าตัวค่าเป็นลบนะคะ แบบนี้นะคะ อย่างลบ 0.50 นะคะ เราก็จะทำการถอยหลังไปอีกนะคะ แต่ถ้าตัวค่านะคะเป็นบวกนะคะ เราก็จะทำการเดินหน้าเข้ามานะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นการสาธิตการใช้โปรแกรม Layout เบื้องต้นนะคะ ก็ถ้าเราจะทำการวัดจุดถัดไปเราสามารถกด next ได้เลยค่ะ ก็เบื้องต้นก็ต้องขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการสาธิตการใช้โปรแกรม Lay Out นะคะของตัวกล้อง Total Station Gowin รุ่น TKS 202 นะคะ สำหรับวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปนี้นะคะ แล้วก็มาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย